เรามากขึ้น
กิติชัย สั้นๆกับนัชชาขึ้นมาหลาครับมีเวลาได้บรรจงบรรจงมาเสาแรกโค้งมา บอกไปหาเข้าใหม่ปล่อยทุ่มแล้วครับกิติชัย ทุ่มมาให้กับพันธมิตร ครับ เหลือธนิสรคนเดียว
คือเหลี่ยมของเขาก็น่าจะมีจังหวะของการเปิดให้เพื่อนลุ้นได้แต่ว่า นี่เป็นจอมฟรีคิกคนหนึ่งนะครับ
ธนิสรเปิดให้โคกก็ได้ออกมา พอแถวสองเราเก็บได้ที่กสิดิตออกมาให้ธนิสรใหม่ เชื่อม <laughs> มันย้อนนิดๆตามเก็บได้แล้วเปิดเปิดหาข้อมาหาเขาวรินทร์โยกได้ซ้ายจังหวะแรกไม่ยิงมัดจังหวะที่สองก็โดนบล็อกโอ้โหวรินทร์ ว่าตรงนี้มันต้องง้างแล้วครับ
<laughs> คือพอแตะเข้าไปได้นี่ ตัดสินใจที่จะลุยเข้าไปอีกนะครับ นี่ครับแตะ
เนี่ยตรงง้างแล้วครับ
นี่นะครับ พอตัดสินใจที่จะตะลุยเข้าไปนี่ก็มีตัวมาบล็อกแล้ว
ตัดมาโอ้ยแล้วจนได้ครับว่าเหมือนว่าเขาไปขวางทางกันเองก็เลยเราขึ้นนำเลยครับ จากจังหวะเหมือนจะไม่มีอะไรโอ้โหเป็นชมซกเฮครับที่ไปขวางทางทำให้เลสลีเฮงเนี่ย เลยตามคว้าบอลไม่ได้ต้องดูว่าของเราใครคนทำ
ใช่ครับ แต่เป็นประตูไปแล้วครับ
<laughs> แต่ดี ดีใจที่ชูคิดก่อนนะครับ
โอ้เดี๋ยวดูตั้งแต่น่าจะเป็นจากจากเตะมุมนะครับ ต่อเนื่องมาเนี่ย ต้องดูกันว่าโอ้โหความผิดพลาดมาจากตรงไหนครับ
คือที่แน่เนี่ยเลสลีเฮงโดนเพื่อนขวางอาจากลูกเตะมุมมาแล้วนัชชาเปิด
เป็น ครับ จังหวะของนัชชาเปิดมาโอ้โห
โอ้โหเองด้วย
หม่งกันเองหมดเลยครับ
แล้วมาดูว่า
<laughs>
จังหวะแรกเนี่ย สมซกเฮไป
โอ
ขวางยังไง้ ไม่ได้ทำอะไรครับ
ใช่ครับ
นี่ครับที่บอกว่าที่พื้นสนามแบบโอ้ยคือเจอมือเราไปเกี่ยวปลายเท้ามันโดนบอลหนีมือครับ
ครับ
ของเลสลีเฮงเอง
โอ้พลาดเองครับ
เนี่ยครับเป็นออนโกเลยครับ อืม
โอ้โห กลายเป็นน่าจะเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญเลยนะครับ กับเกมที่ ถือว่าก่อนหน้านี้สู้กันสนุกเลย แต่บทจะมีประตูมาจากความผิดพลาดกันเองครับ หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ ทีมชาติไทยได้ประตูออกนำครับ จากความผิดพลาดของเกมรับกัมพูชาเองครับ
มีเราแค่เตะมุมเนี่ยแหละครับเข้าโขกเข้าดักมาแล้วก็
ครับ
เป็นเข้าทางมันเองหมดเลยครับ เราแค่เตะมุมอย่างเดียว
ขึ้นมานาทีห้าสิบนี่กลายเป็นโอนโกนะครับของผู้รักษาประตูครับอย่าง เลลีเฮงครับ
วรินทร์ไปตัดเกมแล้วครับเป็นลูกฟรีคิกที่กัมพูชาได้
มาก็มาจากข้างหลังนะครับ ตัดฟาวใส่ ทางด้านของแซมโอติน่าครับ ฟรีคิกของทาง กัมพูชาครับอยู่ที่ลูกเป็น เลงโนราครับที่จะเล่น
ดูเขาจะได้ลุ้นแค่ไหนนะครับ มีเลงโนลากับซาตี้สองวิงซ้ายขวาแล้วครับ เป็นเลงโนลาเปิดเปิดโค้งไปเสาสองตรงนี้โค้งแล้วเราเคลียร์ได้ทรงชัยครับเอ่อเคลียร์ บอลหลุด หลุดออกข้างบอลทุ่มครับของทางกัมพูชา
จังหวะขึ้นมาเล่นลูกกลางอากาศของตัวรับนะครับอย่างชมซกเฮครับมงเนี่ยก็เหมือนจะ โดนแขนด้วยนะครับ
อืม อืม
จังหวะขึ้นมงของเขาเนี่ย นี่ครับโอ้โหโดนเต็มๆเลย แต่ ทรงชัยเอาชัวร์ครับเคลียร์ทิ้งไปก่อน
บอลทุ่มจะทุ่มไกลแล้วครับสอ ไล่เพื่อนเขากรอบเขตโทษแล้วครับ ทุ่มไกลมา โดนเคลียร์ได้โดนนัชชา แล้วชูคิด อืมยังงัดไม่พ้นเสียบอลคืนให้กับกัมพูชาเลงโนลาก็โดนจิ้มทิ้ง เป็นกัมพูชาได้ทุ่มนะครับ
จะได้เห็นเกมรุกเต็มรูปแบบของกัมพูชาแล้วนะครับหลังจากที่พวกเขาเสียประตูให้กับเรา เล็งจะลองทุ่มไกลอีกทีครับ
ทุ่มไกลมาติดกิติชัยแล้ววรินทร์ยังไม่พ้นดูหัวกะโหลกซาตี้ในซ้ายปั่นมันโด่งไหมครับซาตี้ หาจังหวะยิงเก่งนะครับ ต้องไปเพิ่มความแม่นยำ
ซาตี้นะครับนักเตะวัย ยี่สิบเอ็ด ปีครับนี่ก็ถือว่าเป็น น่าจะเป็นรุ่นพี่ในทีมนะครับ ทีมชุดนี้นี่อายุอายุ เยอะสุดเนี่ยจะเป็นผู้รักษาประตูสำรองครับ นั่นก็คือทาซันติตี้นะครับวัย ยี่สิบสอง ปี
บอลของเราทรงชัย ธนิสร